นี่มันจะหมดเวลาแล้วนะลีออน
ทิ้งนิ่งอะไรดีอะ
ทิ้งดงทิ้งดิ่งอะไรพวกนี้เคยสอนมาหมดแล้ว
ก็มันยากอ่ะ
ก็ลองดูพวกที่จดๆไปดิ
ก็มันคนละเลขกันปะ
เฮ้ยลีออน แต่ว่าวิธีคิดมันเหมือนกัน เข้าใจปะ
ผมว่า เรามาเปลี่ยนวิชาดีกว่าปะ อืม ภาษาอังกฤษ ผมพร้อมจำละ
เอางี้เห็นว่าอาทิตย์หน้าจะสอบฟังใช่ปะ
อืม
ลองฟังแบบฝึกหัดในนี้ โอเคไหม
อืม
โอเค
เอ้ย จารย์จะไปไหนอ่ะ
ไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
แล้ว ถ้าผมทำเสร็จล่ะ
ถ้าเสร็จเหรอก็ ฟังวนซ้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ตอบคำถามในชีตด้วย โอเค
โอเค
ตั้งใจฟังด้วย
緊張した時はこうやって親指を使って手のひらをマッサージするんだよ。
เฮ้ยลีออน ดูอะไรอ่ะ
เอ้า ก็ติวภาษาไง
แต่ว่าครูสอนภาษาอังกฤษไอ้ นี่มันเป็นภาษาญี่ปุ่นปะ
คนเรามันก็ต้องเก่งระดับภาษาปะあなたのキスはもう盗みました。อุ้ย ทำบ้าอะไรอ่ะ
โอเคไม่เล่นก็ได้ ตั้งใจเรียนต่อดีกว่า โอเค ไม่เล่นละ